สนับสนุนโดย Honda Scoopy i Tree Broadband รองเท้ามอสโน
กลับมาศาสตร์ความซี้ศาสตร์ความซ่ากันต่อนะครับ กับ 5 หนุ่มวง The MOUSSES กับรายการภารกิจซี้ดSAADตอนซี้ดจุดจุดจุดบ้างไหม
และจะดำเนินไปยังไงต่อไปนะคะเพราะว่าไปติดตามกันต่อเลยค่ะ
ตัวแล้วลินนี่ก็ชอบกิน บะหมี่อยู่แล้วนะครับ ก็เที่ยวชิมมาหลายที่ก็เคยได้ยินชื่อบะหมี่จับกังมาก็นานแล้วนะครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าอร่อยขนาดไหนนะครับ แล้วก็เยอะขนาดไหนด้วย ก็อยากจะไปลองชิมดูสักทีครับ
ภารกิจที่ 2 ของวันนี้ก็คือ การพาหนุ่มรินมากินบะหมี่จับกังที่ย่านเยาวราชที่นี่แหละ คือถิ่นบะหมี่จับกังของแท้เลย <laughs> หมูเป็นชิ้น เอ้าสับเข้าไป สับมันเข้าไป เส้นเป็นกะละมัง โอ้โหให้เส้นเผื่อกินชาติหน้าด้วยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเยอะจริงๆ
ครับและตอนนี้เราก็มาถึงร้านบะหมี่จับกังละธรรมดา 30 พิเศษ 40 อันนี้จะสั่งแบบไหนฮะนี่นะครับ
เอาแบบจับกังสุดๆเลยครับ เอา 60เนี่ยครับ เอาบะหมี่จับกังแบบจับกังแล้วครับสุดๆเลยครับ
นี่ร้านข้าวมันไก่นี่ร้านข้าวมันไก่นี่ร้านข้าวมันไก่
พี่สั่งร้านนี้
สั่งบะหมี่จับกังร้านข้าวมันไก่ด้วย
เอาบะหมี่จับกังครับ เอาแบบจับกังสุดเลย7 ชามครับ นี่มันธรรมดาไปครับ ขอแบบพิเศษกว่านี้ได้ไหมแบบจับกังกว่านี้
ได้พี่ เดี๋ยวไม่ต้องถึงป้าหรอกเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวกังให้
จับกบไปก่อนแล้วกัน มันไม่ไหวแล้วมันเยอะอ่ะโอ้โหดูดิ เดี๋ยว
Oh my god
อุ้ย นี่เผื่อปีหน้าได้ปะ
เผื่อใครเนี่ย
อยู่อะไรพี่เดี๋ยว
สุดไปเลย
น้อยไป เลิกกินบะหมี่ไปเลยอ่ะ
เอาอีก
เอาอีก เอาอีก เอาอีก
เธอจะคิดถึงฉันไหม อยากกลับมาบ้างไหม อยากจะกอดฉันไหม อยากนอนร้องเพลงด้วยกันเหมือนเคยแล้วเธอจะเหงา
ซิงเกิลแรก เว้นช่วงนานมากเลยปล่อยมาแล้วเพลงแรกเพลงชื่อว่าสรานคือปล่อยทำไมถึงทิ้งช่วงยาวเลยขนาดนั้นนะ
ตอนนั้นเราติดเรียนตัวเหมือนว่าโปรเจกต์สุดท้ายก่อนจะจบครับ
ค่ะ
เราก็เลย เหมือนทางบ้านก็เหมือน
drop ไม่ได้
drop มาเยอะแล้วครับ drop มาเยอะถ้า
drop ไม่เยอะแล้ว
drop มากกว่านี้ทางบ้านให้ drop ออกจากที่บ้าน ให้ drop ออกจากบ้านไปเลยครับ drop จากการเป็นลูกชั่วคราว
drop ไปเลย
ว่าพอทำงานมาสักพักแล้วมันพ่อทางที่บ้านก็บีบเดี๋ยวอยากให้เรียนให้จบ
อยากจบแล้ว
อยากให้จบ
แล้วตอนนี้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับผมก็คือเดี๋ยว
drop เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่
เรียบร้อยครับจบแล้วครับ
จบแล้ว
จบแล้วเราก็กลับมาลุยเต็มที่ครับ
ลุยกลับมา
แต่ระหว่างที่เราเรียนเนี่ยเราก็แบ่งเวลาว่างมาสะสมของไว้ครับ
อ๋อเขาเรียกว่า
เตรียมสต็อก
ซ้อม
เตรียมกระสุนไหมครับ พอคราวนี้ไปถึงค่ายก็ปัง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 เลยยิง
มันเกี่ยวกันไหมวะไอ้เรื่องกระสุนเนี่ยกับตารางเนี่ย
ไม่เคยเตรียมเพลงไว้
อ๋อโอเค
มีอีกหนึ่งเพลงโอ้โหเพลงนี้เนี่ยซีติดหูมาก
เพราะมากเพราะมาก
เจ้าชายกับเจ้าหญิงพูดถึงเพลงนี้หน่อยครับ
พอเราเรียนจบปุ๊บ
ปั๊บ
เราพร้อมปั๊บก็คือเราก็ส่งเพลงครับส่งเพลงที่เรามีในสต็อกครับส่งให้ฟังแล้วก็มาเจอกับเจ้าชายเจ้าหญิงนี่แหละที่เข้าตากรรมการ
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้าชายเจ้าหญิงเพลงนี้
เขาพยายามตามคุณอยู่เขาพยายามตามจ๊ะอยู่
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างสำหรับ
มา120 140ก็เจ้าชายเจ้าหญิงก็ดีครับเหมือนกับเราหายไปนานคือเราปล่อยไปแล้วก็คิดแล้วก็แอบคิดว่าเฮ้ยคนจะลืมหรือเปล่า
แล้วเป็นไงลืมไหม
ลืม
ไม่ลืมสิ
ไม่ลืม
ไม่ช่วยกันเลย
ที่เซอร์ไพรส์ก็คือเหมือนกับคนมีทั้งแฟนหน้าเก่าที่เขายังรอฟังเรา
เพราะว่าเพิ่มขึ้นด้วยนะเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ครับคนใหม่ๆที่ไม่เคยรู้จักเราบางทีไปอย่างเงี้ยอย่างบาสอย่างเงี้ยแบบเป็นเสียงตั้มเสียงเราสายใช่ไหมครับก็คือมีแบบเหมือนกับเป็นเรื่องแบงก์อะไรเงี้ยโทรมาคุยเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ยครับคุยโทรหาบาสแล้วก็แบบโทรมาอีกทีนึงเอ๊ะโทษนะคะเสียงเราสายของใครครับเพราะดีแต่เขาไม่รู้จักนะว่าวงอะไรนั่นแหละก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจครับผมกับว่าเขายังไม่รู้จักเรามาก่อนแต่เขาได้ยินเพลงเราแล้วเขาชื่นชอบในเพลงของเรา
ค่ะ
แค่รู้ว่าเธอนั้น ยังคงมีฉันฉันยังรักเธอ รักอยู่เสมอ
หลังจากผ่านไปถึง 3 ชั่วโมงนั้น ทุกคนก็กินบะหมี่จับกังกันอย่างอร็ดอร่อย แต่หนุ่มรินของเรานี่สิทำไมกินไปตั้งนานแล้ว มันยังไม่ลดเลยล่ะครับเนี่ยโอ้ยกินหรือว่านับเส้นล่ะครับเนี่ยเฮ้ย
เป็นไงครับรสชาติครับผม
แปลกดีครับแปลกดี
แปลกดีติดใจตรงไหนเป็นพิเศษแล้วฮะ
ติดใจอย่างหนึ่งครับ
ติดใจอะไร
มันจะหมดเมื่อไหร่ครับเนี่ย
5 โมงเย็น
มันเท่าเดิมแต่สูง
เจ้าของโปรเจกต์อร่อยไหม
สุดยอดครับ
แอร์ครับเป็นไงฮะบะหมี่จับกัง
เรียบร้อยครับผลงานหมดแล้วครับ
โอ้สุดยอด
อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้อะไรวอดังเหรอ
ขอบฟ้า ยังกันเราไว้ นานแค่ไหน
ในที่สุดเราก็มาถึงปลายทาง
จุดสุดยอด
จุดสุดยอด
ด้วยตัวเอง
หมดพอดีครับ
โอ้โห
ไม่ไปสาทางใหม่เหรอ
หลังจากที่ซดไปแล้วเนี่ยเป็นไงบ้าง
สะใจครับ
สะใจ
สะใจ
ภารกิจต่อไปนี่คือสำหรับคนที่มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเล่นดนตรีบนรถเมล์
โอ้โห
ใครมีความฝันนี้
ผมครับ
คุณจะไปตีกลองบนรถเมล์เลยเหรอ
เบื่อแล้วครับ เบื่อสถานที่ที่เล่นประจำแล้วครับ โอ้โหอยากหาที่ใหม่ๆเล่น
ปกติเขาจะตามสะพานลอยนะที่เขาเล่นอยู่บ่อยๆ
มีขันไป
มีขันใช่ไหม
แล้วใครเป็นคนร้องอ่ะที่เขาเล่นสะพานลอย
ร้องเขาครับร้อง
นี่ครับ เรียกได้ว่าสาดความ SEED กันแบบไม่มีเหนื่อยเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ 5 หนุ่มวง The MOUSSES
แล้ววง The MOUSSES เนี่ยนะคะเขาจะฝ่าฟันกับภารกิจสุดหินของเราไปได้ขนาดไหนเพราะว่าติดตามชมช่วงหน้าในรายการภารกิจ SEED SAAD
พี่รู้จักวง The MOUSSES ไหมครับ
ไปหน้าจอดไปหน้าจอดไปหน้า
ทำไมพี่ถึงลงครับ
สำคัญ